Challenge 30 วันหาตัวตนให้เจอ
เริ่มสวีดัสสวัสดีปุ๊กเองค่ะ วันนี้จะลองมาเป็นครีเอเตอร์สายทำอาหารดูนะคะสามีอยากทานกะเพราเนื้อค่ะ
คะ
เพราะว่าซื้อเนื้อมาหลายวันแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ทำสักทีสั่งกะเพราต้องพิเศษใส่ไข่
ปกติ
ก็อยากให้สามีได้ feel แบบทานอยู่ร้านอาหารตามสั่งก็เลยจัดไข่ดาวให้เขาสักหน่อยจริงพูดมาถึงตอนนี้ระหว่างทำก็ทุลักทุเลมากไหนจะทั้งถือกล้องไหนจะทั้งผัด
เอาจริง
โอ้โห คือยากจริงๆเสียงในหัวเริ่มดังว่าเฮ้ยฉันชอบหรือเปล่าวะ
จริง
เฮ้ยมันใช่หรือเปล่าสารภาพตามตรงว่าเป็นคนไม่ได้ชอบทำอาหารขนาดนั้น
เปล่า
และถ้าคิดว่าถ้าแนวทางช่องมาเป็นแนวทางที่ทำอาหาร คิดว่าไม่นานก็คงจะเลิก เพราะการทำกับข้าวมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอิน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบ เพิ่งเข้าใจว่าที่โค้ชครูบาอาจารย์เขาบอกว่าให้เริ่มจากสิ่งที่เราทำเป็นประจำหรือสิ่งที่เราชอบมันจะทำให้เราทำได้ในระยะยาว
แต่เอาจริงๆวันนี้ก็ได้บรรลุเป้าหมายก็คือได้ลงมือทำอย่างน้อยๆผัดกะเพราไข่ดาววันนี้ก็ทำให้รู้ว่าแนวทางสายทำอาหารไม่น่าจะเหมาะกับเราคลิปหน้าจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับชีวิตคู่รักดีนะรักมาราธอน
ทำ หรือ
18 ปีแล้วถ้าเพื่อนๆยังฟังถึงตอนนี้นะแนะนำเราได้นะว่าเราน่าจะเหมาะกับสายอะไร
ก็